งานออกแบบโลโก้วิชาศิลปะศิลปากร เสร็จแล้ว เอาไปไหนดี
ก็ไปขึ้นรถรางกันเลย ก็ผ่านมาได้ 2-3 เดือนกับกิจกรรมต่างๆในมหาวิทยาลัยศิลปากร ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเดินไปเรื่อยค่ะ พักอยู่ในห้องสมุดซะส่วนใหญ่เพื่อทำงานนะคะ แล้วก็วิชา วิ่งเดินวิ่งของศิลปากรค่ะ แต่ไม่ใช่วิชาเรานะคะ มาเดินตามเพื่อน ตอนนี้ก็มาทำดีเจที่ชมรม MCDJ นะคะ
ไม่ได้ยินเสียงตอนนั้นเลยว่าพูดไปแล้วมันจะแบบดังเข้าหูเรา
สนุกมาก
แล้วมันก็ไม่ขึ้นตรงนี้เลยนะ
เถียงกันเรื่องว่า <laughs> หูฟังฟังใคร <laughs> ก็เลยได้มีโอกาสไปนั่งเล่นที่ห้องพักเพื่อนเพื่อทำงานด้วยค่ะ ถือว่าเป็นวันๆในศิลปากรที่
เพราะว่ากูอะทำเสร็จแล้วแต่กูไม่ให้ตัวกูเลย
สนุกแล้วก็แฮปปี้มากๆเลยเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ศิลปะศิลปากรที่มันให้ทำเพจ